นี่นะครับ โทรศัพท์เล่นเกมราคาประหยัดนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมากครับ Xiaomi Redmi เก้า เอ นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวโทรศัพท์เครื่องใหม่กันเลยนะครับ นี่นะครับ โทรศัพท์เครื่องใหม่ Xiaomi Redmi เก้า เอ นะครับ ครับนี่ก็เป็นของแถมนะครับ มีของแถมมาเยอะด้วยนะครับเนี่ย อันนี้นะครับเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซื้อมาเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ครับ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่อันนี้ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นรุ่น Xiaomi Redmi เก้า เอ นะครับ ครับ ก็ดูความแตกต่างกันระดับหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวใหม่อันนี้จะใหญ่กว่าครับของ Xiaomi Redmi นี่จะใหญ่กว่า ส่วน vivo วาย ห้าสาม จะเล็กกว่า ส่วน Xiaomi Redmi ตัวนี้มันเป็นระบบรุ่นใหม่ ถามว่าความเร็วสเปคกับมันพอๆกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับ บางทีสเปคมันเท่ากันก็จริง แต่ว่าการรองรับระบบมันไม่เหมือนกัน อย่าง vivo อะระบบเก่ามันก็รองรับได้แค่เกมเก่าๆ แต่อย่าง Xiaomi เนี่ยมันเป็นตัวใหม่อย่างเงี้ย มันก็รับเกมใหม่ๆได้ดีกว่านะครับ ครับ ส่วนอย่าง Xiaomi เนี่ย ผมว่าระบบมันอะระบบมันยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยผมถือว่าโอเคเลย แค่มันจะช้าตรงสไลด์อะไรพวกนี้ตรงเข้าแอปออกแอปอะไรพวกนี้มันจะช้ากว่า กล้องมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นระดับปานกลางดีกว่า ไม่ถือว่าแย่มาก ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยผมว่ามันถือว่าถูกกว่ารุ่นอื่นอะอย่างผมก่อนผมจะไปซื้ออะผมเช็ครุ่นอื่นหมดแล้ว รู้สึกว่าสเปคเท่ากันก็จริง แต่ว่าระบบแต่ละเครื่องอะมันก็จะเน้นไปไม่เหมือนกันนะครับไอ้อย่างเงี้ยตอนซื้อมาเนี่ยมันมีแจกโค้ด พับ จี ด้วยนะได้ชุดได้ได้อุปกรณ์ได้อะไรต่างๆของ พับ จี อย่างเงี้ยครับ เฉพาะเล่น พับ จี นะ แต่ว่าเครื่องนี้ผมยังไม่เคยเล่น พับ จี นะ แต่ว่าถามว่าเล่นเกมอะไรได้มั่งก็โปเกมอนเล่นได้ Free Fire เล่นได้ อาร์ โอ วี เล่นได้ ไอ้พวกเนี้ยโอเคเลยถือว่ามันเป็นเกมสเปคกลางอยู่แล้ว แต่พวกเกมสเปคสูงๆเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ ผมยังไม่เคยลองใช้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างสำคัญเลยนะ เวลาซื้อโทรศัพท์เนี่ย คือโทรศัพท์บางทีอะราคามันถูกก็จริง แต่ว่าเราต้องเช็คสเปคให้มันดีๆนะครับ เผื่อบางทีสเปคมันไม่ดีแล้วมันอัปเดตได้ไม่ไกล พออัปเดตได้ไม่ไกลมันจะเป็นเหมือนเครื่องเนี่ยครับ เหมือน vivo วาย ห้าสาม เนี่ยถามว่าเร็ว เร็วใช้ได้เลยซื้อมา แต่ว่าก็คือด้วยความที่มันเก่าแล้ว แล้วระบบมันตามเขาไม่ทันแล้วอ่ะ มันเวลาที่เราไปเล่นเกมอะไรที่มันสเปคสูงๆ แล้วแบบมันต้องใช้ความแรงเครื่องอ่ะ มันทำให้เครื่องเสื่อมไว เพราะว่าเครื่องมันรับไม่ไหวนะครับ เนี่ยอ่ะอย่างถ้าเครื่องนี้มันโอเค มันเป็นเครื่องใหม่ระบบใหม่ ถือว่าเล่นเกมใหม่ๆยังเล่นได้ แต่ก็ต้องดูนะ อีกสักปีสองปีมันอาจจะล้าสมัย มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว อาจจะต้องซื้อเครื่องใหม่ นี่นะครับ อย่างอันเนี้ยเป็น iPad เนี่ย อันนี้มันเป็น โอ้ยมันรุ่นเก่ากึกแล้วนะเนี่ย อันนี้มันสิบปีได้แล้วนะ รุ่นเก่ามาก แต่ถามว่าความไวเครื่องอ่ะ มันไวมากเลยนะ มันยังใช้ยังทำอะไรได้โอเคเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเสียตรงที่ว่ามันเล่นเกมอะไรไม่ได้แล้ว แอปใหม่ๆอะไรมันก็เข้าไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันระบบมันไม่อัปเดตแล้วอะ ก็มันสิบปีแล้วอ่ะ มันยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ มันได้แค่ดูหนังฟังเพลง แต่ผมถือว่าความเร็วมันยังใช้ได้ ดูหนังดูอะไรมันก็ภาพสวยนะ อันเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม รูปถ่ายมันก็สวย เวลาเก็บรูปถ่ายเก็บอะไรเงี้ยครับ โอ้โห ในเครื่องผมเนี่ย รูปน้องวิวนี่เกือบเต็มเครื่องแล้วมั้งเนี่ย ก็มันดูรูปสวยอะ นี่ครับ ก็อย่างเครื่อง vivo วาย ห้าสาม เนี่ย ตอนนี้มัน มันถามว่าเล่นเกมได้ มันเล่นเกมได้ แต่ว่ามันใส่ได้แค่เกมเดียวครับ มันใส่ได้แค่เกมเดียว แล้วเล่นแป๊บเดียวเครื่องมันก็จะร้อน แล้วมันก็จะทำอะไรไม่ได้แล้ว มันด้วยความเก่าของมันนะนะ แล้วก็ด้วยระบบที่มันเก่าอะ ถ้าเล่นมากมันก็จะฝืนเครื่องของมัน มันจะพังบ่อยมากเลย ตรงเมนบอร์ดมันจะพังบ่อย เพราะว่ามันฝืนเครื่องแล้วเครื่องมันร้อนเกินไป แบตเสื่อมมั่งอะไรเสื่อมมั่ง ก็คือถามว่ามันก็ยังใช้ได้แหละ แต่ว่าเราอย่าไปฝืนมันเยอะเลย เพราะเครื่องมันเก่าแล้ว เราเก็บไว้ใช้แบบดูหนังฟังเพลงเข้า YouTube เข้าเน็ตเข้าอะไรเงี้ย ใช้เรียนออนไลน์เงี้ย อ่ะ โอเค เครื่องนี้ยังใช้ได้อยู่ มันจะได้ไม่ต้องฝืนเครื่องมาก อย่างเครื่องใหม่ อ่ะ ระบบมันใหม่ มันเล่นเกม มันทำอะไรได้เรียบร้อย ก็ถือว่าโอเค แล้วก็เอาไว้ใช้เล่นเกมใช้อะไรไป มันจะได้ไม่ฝืนเครื่องมากครับ ก็คือแบ่งๆกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวนะครับ Xiaomi Redmi เก้า เอ ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เนี่ยถือว่าคุ้มนะ คุ้มจริงๆนะ แต่สำหรับมันก็เป็นของราคาถูกอะ่ะ ถ้าสมมุติเรามีต้นทุนสูงหน่อย เราก็ซื้อของที่มัน ที่มันครบแล้วมันก็ดีดีกว่า ถ้าอย่างเงี้ยถามว่าราคาถูกอย่างเงี้ย มันอาจจะถูกก็จริง แต่ว่าใช้ไปใช้มา มันอาจจะเสียเร็วก็ได้ แบบโทรศัพท์เล่นเกมราคาประหยัดดีกว่าครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์เล่นเกมราคาประหยัดครับ ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับ Xiaomi Redmi เก้า เอ นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าสนใจก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ